แสงตะวันยามเย็นฉาบไหลลงบนเรือนไม้สักทองหลังงามริมคลองสารพี เรือนหลังนี้คือความภาคภูมิใจของพิไล หญิงสาวผู้มีกิริยาแช่มช้อย แต่ดวงตาแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว นางเป็นบุตรสาวเศรษฐีเก่าที่ได้รับมรดกทั้งที่ดินและเรือนหลังนี้มาครอบครอง โดยมีนายชาติ ชายหนุ่มร่างกำยำอดีตนายฮ้อยวัวที่มีแต่ตัว แต่ได้ดิบได้ดีเพราะมาแต่งงานกับพิไล คอยดูแลกิจการค้าไม้เลี้ยงชีพ ชีวิตคู่ที่ดูเหมือนจะราบรื่นมานับสิบปี กลับเริ่มสั่นคลอนเมื่อสามเดือนก่อน เมื่อนายชาติพาหญิงสาวหน้าแฉลมวัยแรกรุ่นชื่อชบาเข้ามาในบ้าน โดยอ้างว่าเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตไป จึงอยากรับมาดูแลแทนขุนคน แม่พิไลจ๊ะ ชบามันน่าสงสาร พ่อแม่ไม่เหลือใคร ให้มันมาช่วยงานบ้านงานเรือน เป็นหูเป็นตาให้เราเถอะนะ นายชาติเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มที่พิไลเคยหลงไหล พิไลเพียงแต่ยิ้มบางๆ ดวงตานิ่งสงบราวกับน้ำในสระที่ไร้ระลอกคลื่น ถ้าพี่ชาติเห็นสมควร ฉันก็ไม่ขัดจ้า แต่ทว่าความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ชบาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นคนรับใช้ แต่นางก้าวเข้ามาเพื่อเป็นนายหญิงคนใหม่ของเรือนหลังนี้ ชบาเริ่มแสดงตัวชัดขึ้นทุกวัน ตั้งแต่การปรนนิบัตินายชาติด้วยท่าทีที่เกินงาม การจงใจนุ่งผ้าถุงสั้นโชว์น่องนางขยับขยายที่ทางจนแทบจะกลืนกินพื้นที่ของพิไล วันหนึ่ง ขณะที่พิไลกำลังนั่งทอผ้าอยู่ที่ใต้ถุนเรือน ชบาก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับอ่างน้ำล้างเท้า แต่นางกลับเดินไปหาคู่ที่นั่งอ่านสมุดบัญชีอยู่อีกฝั่ง พี่ชาติจ๊ะ ทำงานเหนื่อยๆล้างเท้าให้ชื่นใจหน่อยนะจ๊ะ ชบาจงใจเอ่ยเสียงหวาน ก้มลงปรนนิบัติลูบไล้เท้านายชาติต่อหน้าพิไล นายชาติสะดุ้งเล็กน้อย เหลือบมองพิไลด้วยความเกรงใจ แต่เมื่อเห็นเมียหลวงยังคงก้มหน้าก้มตาทอผ้าอย่างไม่สนใจ เขาก็เริ่มย่ามใจ ขอบใจนะชบาจ๊ะ เอ็งนี่รู้ใจข้าจริงๆ ชบาเงยหน้าขึ้นมายิ้มเยาะให้พิไล พร้อมกระซิบเบาๆ พอให้ได้ยินกันสองคน ไม้แก่ก็ทิ้งใบไปตามกาลเวลา แต่ดอกไม้ใหม่สิพี่ ยังไงก็หอมกว่า จริงไหมจ๊ะพี่ชาติ พิไลหยุดมือจากกระสวยทอผ้าเพียงครู่เดียว นางไม่ได้โต้ตอบด้วยคำด่าทอ แต่ในใจนางกลับเริ่มร้อยเรียงแผนการที่ลึกซึ้งกว่านั้น พิไลรู้ดีว่านายชาติเป็นคนโลภ และชบาก็เป็นคนทะเยอทะยานที่ไร้สติปัญญา ทั้งคู่กำลังเดินลงในหลุมพรางที่นางขุดไว้อย่างช้าๆ คืนต่อมา ท่ามกลางเสียงหริ่งหรีดเรไร พิไลแซงทำเป็นหลับลึกอยู่ในห้องนอน นางได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาของสามีที่ย่องออกไปจากห้อง มุ่งหน้าไปยังเรือนเล็กหลังบ้านที่ชบาพักอยู่ พิไลลุกขึ้นนั่งเงียบๆในความมืด มือเรียวหยิบสมุดบัญชีที่ดินและสัญญาเงินกู้ที่สามีแอบทำไว้ขึ้นมาดู นายชาติแอบเอาที่ดินมรดกของพิไลไปจำนองเพื่อเอาเงินมาซื้อทองและประโคมของใช้ให้ชบา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เจ้าของเงินกู้นั้นคือขุนวิจิตรญาติห่างๆของพิไลที่ร่วมมือกับนาง วางแผนต้อนนายชาติให้จนมุม เช้าวันรุ่งขึ้น พิไลเรียกนายชาติและชบามาทานข้าวพร้อมหน้ากันที่ชานเรือน นางสั่งให้บ่าวไพร่เตรียมสำรับกับข้าวชั้นดี ราวกับจะมีงานมงคล พี่ชาติจ๊ะ ช่วงนี้เห็นพี่ตรากตรำงานหนัก ฉันเลยอยากจะมอบของขวัญให้พี่สักอย่าง พิไลเอ่ยพลางเลื่อนกล่องไม้แกะสลักไปตรงหน้านายชาติ เมื่อเปิดออกนายชาติตาโตเท่าไข่ห่าน เพราะในนั้นคือทองแท่งและเครื่องประดับล้ำค่า นี่มันอะไรกันแม่พิไล ฉันเห็นว่าเราอยู่กันมานาน ที่ดินที่พี่ดูแลอยู่ ฉันตั้งใจจะโอนเป็นชื่อพี่ครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งฉันจะยกให้ ชบา ชบาสะดุ้งโหยงด้วยความดีใจจนลืมกิริยา จริงหรือจ้าแม่พิไล ท่านจะยกที่ดินให้ฉันจริง ๆ หรือ จริงสิจ้าชบา เอ็งดูแลพี่ชาติได้ดีขนาดนี้ ข้าก็อยากให้เอ็งมีหลักประกันชีวิต พิไลยิ้มอย่างเมตตา แต่ในตากลับสะท้อนแสงแดดจนดูเยือกเย็น นายชาติพองตัวด้วยความลำพงใจ คิดว่าเมียหลวงยอมสยบให้ตนแล้ว เขาจึงรีบเซ็นเอกสารที่พิไลนำมาให้ทันที โดยไม่ได้อ่านรายละเอียดในส่วนที่เป็นตัวอักษรเล็กๆด้านล่างว่า ที่ดินผืนนี้มีภาระจำยอมและหนี้สินที่ผู้รับโอนต้องชำระแทนทั้งหมดภายใน เจ็ด วัน มิเช่นนั้นจะถือว่าเป็นการละเมิดสัญญา และต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมดคืนแก่เจ้าของเดิม พร้อมค่าปรับ สิบ เท่า หลังจากวันนั้นชบาเริ่มวางอำนาจใหญ่โต นางด่าทอบ่าวไพร่ และกลั่นแกล้งพิไลสารพัด ทั้งการแอบเอาเศษแก้วไปโรยในรองเท้าของพิไล หรือการจงใจเอาสำรับอาหารรสจัดที่พิไลแพ้มาให้ทาน แต่พิไลกลับนิ่งเฉย นางยอมรับความลำบากเล็กน้อย เพื่อรอเวลาให้เหยื่อติดกับจนดิ้นไม่หลุด วันสุดท้ายของสัปดาห์มาถึง ขุนวิจิตรพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากทางการเดินทางมาถึงเรือนริมน้ำ นายชาติและชบากำลังนั่งสวีทกันอยู่ที่ชานเรือน ต่างตกใจเมื่อเห็นกลุ่มคนแปลกหน้า นายชาติ ท่านผิดนัดชำระหนี้จำนองที่ดินผืนนี้ และตามสัญญาโอนกรรมสิทธิ์ใหม่ที่ท่านเซ็นไป ท่านและแม่ชบาต้องรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดรวม สิบ ล้านเบี้ย ขุนวิจิตรประกาศเสียงดัง นายชาติหน้าซีดเผือด อะไรกัน ผมไม่รู้เรื่อง หนี้พวกนี้มันมาจากไหน ก็มาจากที่พี่แอบเอาไปจำนองเพื่อซื้อทองให้ชบาไงจ้านแม่พิไล พิไลเดินออกมาจากห้องด้วยท่าทีสง่างาม ผ้าสบายสีม่วงเข้มของนางปลิวไสวตามลม และสัญญาที่พี่เซ็นไปวันนั้น พี่คงไม่ได้อ่านสินะ ว่าถ้าไม่มีเงินจ่าย พี่จะต้องสูญเสียทุกอย่าง รวมถึงอิสรภาพด้วย ชบากรีดร้อง ไม่จริง ฉันได้ที่ดินมาแล้ว มันเป็นของฉัน ที่ดินที่เป็นหนี้ล้นพ้นตัวน่ะเหรอชบา พิไลเดินเข้าไปใกล้ชิดชบา สบตาที่สั่นระลิกของหญิงชู้ เองอยากเป็นนายหญิงนักใช่ไหม ได้ งั้นก็รับหน้าที่เป็นลูกหนี้แทนข้าไปเลยก็แล้วกันนะ นายชาติทรุดลงกับพื้น พยายามจะคลานเข้าไปหาพิไล แม่พิไล พี่ขอโทษ พี่โดนนางชบามันยั่ว พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่แค่ พิไลเบี่ยงตัวหลบอย่างรังเกียจ พี่ชาติ พี่เคยบอกว่าชบาคือดอกไม้แรกแย้มที่หอมหวาน ตอนนี้ดอกไม้ดอกนี้มันกำลังจะเหี่ยวเฉาในคุก พี่ก็ไปดมความหอมในนั้นพร้อมกันเถอะจ้ะ ตำรวจและเจ้าหน้าที่เริ่มคุมตัวทั้งคู่ นายชาติโวยวายแทบบ้า ส่วนชบาตบตีเจ้าหน้าที่อย่างเสียสติ ทรัพย์สินทองหยองที่ชบาเคยประโคมใส่ตัวถูกยึดคืนทั้งหมดในฐานะทรัพย์สินที่ได้มาจากการฉ้อโกง พิไลยืนมองจากบนเรือน ขณะที่ทั้งคู่ถูกลากตัวลงไปเรือพายเพื่อนำส่งอำนาจศาล แววตาของนางไม่ได้มีความเศร้าเสียใจ มีเพียงความโล่งใจที่ได้กำจัดขยะออกไปจากบ้าน แต่นี่เพียงแค่บทเริ่มต้นของการเอาคืนเท่านั้น เพราะพิไลรู้ดีว่า คนอย่างในชาติและชบาไม่มีทางยอมจบง่ายๆ และนางเองก็เตรียมแผนการภาคสองที่จะทำให้ทั้งคู่ต้องจดจำไปจนวันตาย บรรยากาศบนเรือนไม้สักทองริมคลองสารพี กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่ชวนให้หายใจไม่ทั่วท้องสำหรับผู้ที่ติดอยู่ในบ่วงกรรม นายชาติและชบาถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องคุมขังชั่วคราวที่โรงพักอำเภอเพียงไม่กี่วัน ก่อนที่พิไลจะใช้บารมีและเงินทองประกันตัวทั้งคู่กลับมาที่เรือน ทว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่การต้อนรับสู่อ้อมกอดที่อบอุ่น แต่มันคือการกลับมาสู่คุกบนดินที่พิไลสร้างไว้รอท่า เมื่อทั้งสองก้าวเท้าขึ้นเรือน ภาพที่เห็นทำให้นายชาติถึงกับเข่าอ่อน ทรัพย์สินทุกชิ้นบนเรือน ไม่ว่าจะเป็นตู้ไม้แกะสลัก เครื่องลายคราม หรือแม้แต่ฟูกนอนหนานุ่ม ถูกขนออกไปเกลี้ยงเกลา เหลือเพียงพื้นกระดานโล่งๆ และสำรับข้าวที่มีเพียงเศษปลาแห้งกับข้าวบูดเพียงถ้วยเดียว แม่พิไล นี่มันอะไรกัน ทำไมบ้านช่องถึงเป็นแบบนี้ นายชาติแผ่เสียงที่แหบพร่า พิไลที่นั่งอยู่บนตั่งไม้เพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ ค่อยๆละสายตาจากจานหมากในมือ พี่ชาติ พี่กับชบาเป็นหนี้ชั้นมหาศาล ทรัพย์สินพวกนั้นฉันขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้บางส่วนไปแล้ว ตอนนี้ที่ดินและเรือนหลังนี้ก็ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของขุนวิจิตรโดยสมบูรณ์ พี่สองคนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเหยียบที่นี่ด้วยซ้ำ ชบาที่สภาพผมเผ้ายุ่งเหยิง ผิวพรรณที่เคยนวลเนียนเริ่มหม่นหมองเพราะความเครียด กรีดร้องออกมา อีพี่พิไล มึงแกล้งกู มึงวางแผนล่อลวงให้กูเซ็นเอกสารบ้าบอนั่น ใช่จ้ะ ฉันวางแผน พิไลลุกขึ้นยืนช้าๆ ท่วงท่านางยังคงสง่างามราวกับนางพญา หยุดเสียเวลาทะเลาะกันเถอะจ้ะ ฉันยังมีข้อเสนอสุดท้ายมาให้พี่ชาติและแม่ชบา ทั้งสองหยุดกึก หันมามองพิไลด้วยความหวังอันริบหรี่ หนี้สินที่เหลืออีกนับล้านเบี้ย ถ้าพี่สองคนยอมเซ็นเอกสารยอมรับสภาพหนี้แรงงาน ฉันจะขอร้องให้ขุนวิจิตรไม่ส่งพวกพี่เข้าคุก แต่พวกพี่ต้องไปทำงานในเหมืองแร่ที่ปักใต้เป็นเวลาสิบปี เพื่อหาเงินมาใช้คืนฉันจนครบทุกบาททุกสตางค์ นายชาติหน้าซีด เหมืองแร่ปักใต้ นั่นมันนรกชัดๆ ข้าไม่ไป ถ้าไม่ไปก็นอนคุกที่นี่ ซึ่งฉันสืบมาแล้วว่าคดีฉ้อโกงและปลอมแปลงเอกสารที่พี่ทำไว้ มีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เลือกเอาเถอะจ้ะ ว่าจะไปขุดดินกินข้าวแกง หรือจะไปนอนเน่าๆอยู่ในห้องมืดๆที่ไร้แสงตะวัน พิไลเอ่ยเสียงเรียบพลางโบกพัดจีบในมืออย่างใจเย็น
ชบาที่รักตัวกลัวตาย รีบตะครุบปากปากกาเขียนชื่อตัวเองลงในใบสัญญาแรงงานทันที กูไป กูไม่อยู่ในคุก พี่ทาสมึงต้องเซ็น มึงเป็นคนทำเรื่องนี้ มึงต้องไปกับกู สุดท้ายนายชาติที่ไร้ทางสู้ก็ต้องยอมจรดปากกาลงบนกระดาษแผ่นนั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ เขาเคยมองว่าพิไลเป็นเพียงเมียที่นอนนิ่งเป็นไม้ผุ แต่วันนี้ไม้ผุที่เขาเคยดูแคลน กลับกลายเป็นขวานคมที่จามลงกลางอกเขาอย่างแม่นยำ รุ่งเช้าของวันถัดมา เรือพายลำใหญ่มาจอดรอที่ท่าน้ำ บ่าวไพร่ที่เคยรับใช้ต่างยืนดูด้วยสายตาสมเพชนายชาติและชบาถูกล่ามโซ่ตรวนที่ข้อเท้าตามกฎของลูกหนี้แรงงานชั้นเลว ทั้งคู่ต้องแบกสัมภาระเก่าๆขึ้นเรือไป โดยไม่มีใครแม้แต่จะเอ่ยคำลา ก่อนเรือจะเคลื่อนตัวออก พิไลเดินลงมาที่ท่าน้ำ นางหยิบถุงทองเล็กๆออกมา แล้วโยนลงไปในน้ำตรงหน้าเรือ นั่นเงินอะไรจ๊ะพี่พิไล พี่จะให้เราไปตั้งตัวใช่ไหม ชบาถามด้วยความละโมบที่ยังไม่สิ้นซาก พิไลส่ายหน้า นั่นเงินทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ความรักของฉันที่ตายไปแล้วจ้ะ เงินนั่นฉันซื้อปลาไปปล่อยเพื่อให้พวกพี่ไปเสวยกรรมที่ทำไว้ได้อย่างยืนยาว ขอให้สนุกกับการขุดดินนะจ๊ะ เรือพายค่อยๆเคลื่อนออกจากท่า นายชาติมองกลับมาที่เรือนหลังงามที่เขาเคยคิดจะฮุบเป็นของตัว เห็นพิไลยืนเด่นตระหง่านอยู่บนท่าน้ำ แสงแดดสะท้อนเครื่องทองที่นางสวมใส่จนตาพร่ามัว เขาเสียใจ เสียใจที่มองไม่เห็นความอำมหิตที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มละไมของเมียหลวง เวลาผ่านไปหลายปี เรือนริมน้ำหลังนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการค้าผ้าทอที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด พิไลกลายเป็นเศรษฐีนีผู้มั่งคั่งและใจบุญ นางไม่เคยแต่งงานใหม่ แต่ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และเป็นที่เคารพรักของทุกคน ส่วนที่เหมืองแร่อันห่างไกล มีข่าวแว่วมาว่านายชาติกลายเป็นคนพิการขาเป๋จากการโดนหินทับ และชบา หญิงที่เคยสวยสะคราน กลับกลายเป็นหญิงแก่กร้านโลกที่ต้องขายแรงงานแลกเศษเงิน ทั้งคู่ยังคงมีชีวิตอยู่ เพื่อทนทุกข์ และทะเลาะเบาะแว้งกันเองทุกเช้าค่ำไม่ต่างจากสัตว์ในกรงขังที่พิไลเป็นคนสร้างขึ้น ไฟราคะที่นายชาติและชบาร่วมกันจุดในวันนั้น มันไม่ได้เผาเรือนไม้สักทองของพิไล แต่มันกลับลามเลียเผาผลาญจิตวิญญาณและอนาคตของคนทั้งสอง จนเหลือเพียงเถ้าราคาถูก ทิ้งไว้เพียงตำนานเล่าขานถึง เมียหลวงลวงแค้น ที่ใช้เพียงแผ่นกระดาษและสมอง แทนกริชแหลมคมในการปลิดชีพศัตรู หยิบยื่นมือไปฉกชิงของรักผู้อื่น อาจได้เพียงเปลือกนอกมาครอง แต่ต้องแลกด้วยการเป็นทาสรับใช้บาปไปจนชั่วชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่า การพยายามแย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของตนโดยใช้เล่ห์เหลี่ยม มักจะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมที่หนักหนากว่าความสุขชั่วคราวที่ได้รับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หากชอบเรื่องราวที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งหน้าค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ